สวัสดีครับ Sakana san นะครับ วันนี้ก็พามารู้จักกับปลาเรนโบว์นะครับ ปลาเรนโบว์ออสเตรเลียนะครับ อันนี้เราจะเห็นกันมาหลายคลิปแล้วเนาะ แต่ว่าเรายังไม่ได้เอามาทำกันสักทีนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยไอ้เจ้า ปลาเรนโบว์ออสเตรเลียเนี่ยนะครับ เนี่ยมันค้นพบมาตั้งแต่ปี 1875 แล้วนะ คือไม่ได้เพิ่งเจอเหมือนพวกเรนโบว์อันอื่นๆนะ เมื่อก่อนนี่ก็เป็นสปีชีส์อะไรเนี่ย คาสเทลนา นะ แล้วก็มาเป็น อ๋อไม่ใช่ อันนั้นคนเจอ นะ Neoatherina australis นะครับ ก็เจอที่ Wolli Creek นะ อยู่ทางออสเตรเลียตะวันตกนะครับ นะ แล้วก็ปี 1964 เนี่ย มาเจอที่ Northern Territory นะ แล้วก็ตั้งเป็น melanotaenia solata นะ แล้วก็ตอนหลังเนี่ยอาจารย์เจอรัลอัลเลนเนี่ยนะครับ ก็ มาจัดระเบียบเนาะสกุลพวกปลาเรนโบว์เนาะอย่างที่เห็นคือว่าแกจะเป็นคนที่ไป ค้นพบในปาปัวเยอะมากนะ แกก็เลยจับเข้าไปอยู่ในกลุ่มสเปนดิด้านะครับ แล้วก็เอา australis มาทำเป็น นะ เป็นแบบชื่อท้ายนะ แล้วก็แกก็มาเปลี่ยนอีกตอนหลัง ปี 2002 ตั้งเป็น melanotaenia australis นะครับ ก็เป็น เรนโบว์ออสเตรเลียเหมือนอย่างทุกวันนี้นะ ก็ จริงๆแล้วตัวนี้นะครับ ขายผิด มาในชื่อมารูโนชี แต่เราหยิบขึ้นมาดูแล้ว australis นี่ว่า ผิดไม่เป็นไร ราคามันได้ <laughs> เอามาเลี้ยงเพราะว่าเราอยากได้พอดี นะจริงๆแล้วเนี่ย australis เนี่ย ถ้าดูคลิปเก่าๆก็น่าจะเคยเห็น มันจะมีช่วงหนึ่งเพื่อนได้ตัวใหญ่มาแล้วก็เอาไปเพาะมา แล้วมันก็ไม่โต <laughs> เหมือนชุดนี้ก็ไม่โต นี่เลี้ยงมาปีหนึ่งแล้วนะ คือจริงๆเนี่ยซื้อมาเป็นปลาเอาไว้ลงตู้ประกวด ADA นะครับงาน IAPLC นะครับจนวันนี้ IAPLC ปีถัดมาแล้วเนี่ย มันยังไม่เห็นจะโตเลยแต่เมื่อก่อนเคยเลี้ยงตัวฝ่ามือได้นะเคยเลี้ยงใหญ่ขนาดนั้นนะแต่นี่เลี้ยงแล้วมันไม่โต นะครับ ก็ส่วนตัวมันจะออกสีฟ้าฟ้าม่วงๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีลายเส้นนะครับ มีลายเส้นกลางแล้วก็มีไอ้กะกะตรงพุงมันอะนะแล้วก็หางมันจะแดงคีบบนคีบล่างแดง นะ เนี่ยมันจะ ดูไม่เหมือน ดูแยกง่ายอะว่างั้นเถอะนะครับ ก็ มันอยู่ในถุงใสๆอะผมยกขึ้นมาผมก็รู้ว่า australis อะ <laughs> ไม่ใช่ มารูโนชีนะ คือยกขึ้นมาก็รู้อะนะ ก็เป็นปลาที่สวยนะครับ ก็ขายผิดก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะว่าเราก็เอาหมดแหละนะเพราะว่าเรา อยากได้อะไรที่มันนอกจากวอสเซมานี่กับไอตัวเรนโบว์แดงนะ แต่ว่าตัวนี้มันจะมีของ DK River ที่มันจะเป็นหางเหลือง นะอันนี้เป็นวาไรตี้ปกตินะครับ อันนี้เป็นวาไรตี้ปกติ ทำไมบอกว่าเลือดชิดนะ ก็อย่างที่บอกว่าเคยเลี้ยงเองแล้วตัวเบลเลอร์เลยนะมันไม่ได้ตัวเล็กแบบนี้นะ อันนี้คือตัวเล็กมากเลยนะ บางตัวนี้ยังแกนอยู่เลยแล้วปลา ไอ้รุ่นที่เพื่อนเพาะได้เอามาให้เนี่ยมันก็ เลี้ยงไม่โต จนมันกินไม่ทัน ไม่แข็งแรงอ่ะก็คือก็ตายอ่ะนะอันนี้ก็มีตัวที่มันไม่โตเหมือนกันอย่างตัวเนี้ยไม่โตนะ ก็แสดงว่ามันน่าจะเลือดชิดใช้ได้แล้วนะ เพราะว่าแต่ก็ยังดีเราแยกมาเป็นตู้เรนโบว์กับปลาบู่ต่างหากไงถ้ามารวมกับพวกคองโก้รวมกับพวกอื่นเนี่ยน่าจะไม่ work นะครับ อันนี้คือเหตุผลว่าทำไม ฟันธงว่าเลือดชิด อันนี้คือตู้ที่ซูมิดะนะครับ เมื่อ10 ปีก่อนก็ไปเที่ยวมานะ ไปที่โตเกียวมา ดูตัวมันดิเบลเลอร์เลยนะ เนี่ยดูไซส์มันนะครับอันนี้คือไซส์ใหญ่กว่าที่ผมเคยเลี้ยงด้วยซ้ำนะ ที่เลี้ยงตั้งแต่เมื่อก่อนเข้าวงการนะ นี่ตัวเบลเลอร์เลยเนี่ยตู้เทียบกับตู้เนี้ย แล้วถ้าไปเทียบกับไอ้ปลาที่บ้านเราตอนนี้ตัวก็เปียกเดียวเอง ไอ้เนี่ยปลายักษ์เลยอ่ะ เนี่ยมัน อยู่กับไอเฮมิโอดัสอะหางเหลืองอะกาซิลิสอะ ตัวไอ เฮมิโอดัสมันก็ตัวเบลเลอร์แล้วนะ ไอเรนโบว์มันตัวหนากว่าอีกดูดิ ก็เลยบอกเลยว่าเฮ้ยตอนนี้มันน่าจะปลาเลือดชิดนะเพราะมันเลี้ยงแล้วมันไม่ใหญ่สักทีอ่ะมันผ่านมาปีนึงแล้วนะ คือผ่านมาปีนึงมันควรจะใหญ่เพราะเมื่อก่อน มันก็ใหญ่เลยนะ นี่ก็ให้กินหนอนแดงนะไม่ได้ว่าให้กินอาหารเม็ดนะ มันก็ไม่ค่อยใหญ่อะนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาอาจจะไม่ค่อยได้สับสายหรือว่ายังไงก็เราก็ไม่รู้นะครับ ในธรรมชาตินะครับก็ค้นพบได้ในออสเตรเลียทั้ง ตะวันตกเฉียงเหนือนะ แล้วก็ ทางใต้ก็มีนะแถวคิมเบอร์รี่ก็มี คิมเบอร์รี่นี่นึกถึงกระดุมคิมเบอร์รี่ทุกทีเลยเมื่อก่อนมีต้นหนึ่ง ใบยาวเกือบ24นิ้วได้ ใบยาวประมาณ ซื้อคุณเคี้ยวมาตอนนั้นเลี้ยงแล้วมันยาวได้ประมาณ50เซนได้นะถ้ามันยาวอ่ะตอนลงตู้ใหญ่ แต่เสียดาย อยู่ดีๆมันตายไปนะช่วงหนึ่งอยู่ดีๆมันตายนะเสียดายจนทุกวันนี้กระดุมคิมเบอร์รี่ ทุกวันนี้เหลือแต่ <laughs> น่าจะมาโตคอสโซกับพวกเวียดนามนะครับ ไอ โซลาริสนี่ก็เลี้ยงยากนะบางทีอยู่ดีๆก็ตายนะไม่รู้อะไรของมันนะ เหลือแต่ไอตัว ใบยาวญี่ปุ่นกับมาโตคอโซนะเสียดายเหมือนกัน เสียดายนั่นที่สุดกอยแอสนะครับสวย ก็ธรรมชาตินี่มันอยู่ 22-36 องศาสบายๆ pH ก็ 6.5 ถึง 8.0 สบายๆนะครับ คือเลี้ยงไงก็ได้ทนนะก็อย่างที่บอกนะปลาเรนโบว์เนี่ยเป็นปลาที่ทนนะครับ คือถ้าไม่ไปอยู่ในตู้ที่มันแคบแล้วมันว่ายถูชนกันเองหรือว่าชนตู้เนี่ยเวลามันตกใจเนี่ยส่วนมากไม่ค่อยบาดเจ็บเป็นโรคปากเปื่อยหรือว่าเป็นแผลเป็นอะไรหรอกนะ ไม่ค่อยมีปัญหานะ ส่วนมาก ถ้าเป็นตู้36นิ้วขึ้นเนี่ยโอเค ไม่ค่อยเหมาะกับตู้เล็กๆนะครับ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ใหญ่นะถึงแม้ว่ามันจะแกนก็เหอะนะ <laughs> ถ้าพวกพันธุ์เล็กๆมันก็ต้องพวกแบบมารูโนชิกับพวก เรนโบว์นีออนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไอ้นิการหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย นะ ที่มันเป็นพันธุ์เล็กหน่อยนะครับ ถ้าไอ้พวกนี้ไม่ได้มันเป็นกลุ่มสแปนดิด้ามันใหญ่นะ วิธีแยกผู้เมียนะครับไอตัวเนี้ยผู้เมียมันสีเหมือนกันแต่ว่าถ้า ตามตำรานะ ไอคีบตูดมันเนี่ยไอตัวเมียเนี่ยมันจะ มนๆแบบเนี้ยนะมันจะไม่ได้เป็นป้ายแหลมแล้วก็ไอตัวลายท้องมันก็จะเป็นลายซิกแซก นะ แต่ถ้าเป็นตัวผู้เนี่ย มันก็ลายซิกแซกเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าไอคีบตูดมันเนี่ยมันจะแหลมเลยเห็นป่ะ นะมันจะแหลมถ้าตัวเมียตามตำราเขาว่ามันจะมนๆนะครับ นะก็ แต่สีมันต้องมานั่งดูอ่ะเพราะมันไม่เหมือนตัวอื่นตัวอื่นแบบไตฟ้าเนี่ยตัวเมียก็สี จืดกว่านะ สองสีเนี่ยเห็นชัดๆเลยเรนโบว์แดงอย่างพวกเนี้ยเห็นชัดๆว่า สีมันไม่เหมือนกันนะครับตัวเมียสีจืดสนิท เรนโบว์ฟ้าอะไรเงี้ยสีจืดสนิทนะ แต่ตัวนี้สีมันเหมือนกันแต่ว่าต้องคอยดูพวกลักษณะครีบลักษณะอะไรเงี้ยนะครับ เป็นปลาที่กินดุ กินเดือดคือถ้าใครชอบให้อาหารปลานะครับ ชอบให้อาหารปลานะอยากเห็นปลาวิ่งมากินกันแบบสนุกสนุกนะ จัดเลย แต่ปีนี้ยังไม่เห็นใครเอามาขายนะ ปีที่แล้วมันมาขายกันเยอะอยู่นะแต่ปีนี้ยังไม่เห็นนะ เพราะอันนี้เอากลับมาจากตู้ประกวด ADA นะเพราะว่า ต่อไปพี่จะไปซัดกุ้งหมดตู้ วันนั้นเอากุ้งมาลงกะว่าแบบให้ออกลูกแล้วให้พวกแบบ ปลาบูไอ้พวกปลาบูไทยกับปลาบูเซบูกินอย่างเงี้ย ปรากฏว่า ปลาบูไม่กัดกุ้งหรอกไอ้เรนโบว์เนี่ยแหละลงไป ไล่กุ้งหมดแล้วกุ้งมันมาเกาะกันเต็ม ใบคลิปโปโนเกติโฟเลียเลย เห็นแล้วก็สงสารต้องมาลังไล่ช้อนกุ้งผมไม่น่าปล่อยมันลงไปเลยหาเรื่อง แท้ๆ นะครับ คือมันกินง่ายอ่ะ คือถ้าเทียบกับว่าคองโก้นะฮะ คือถ้ากุ้งมันอยู่แล้วเนี่ยคองโก้มันไม่ยุ่งนะแต่ไอเรนโบว์พวกนี้มันไม่ได้นะ มันจะกุ้งมันจะพึ่งลงหรือกุ้งมันจะอยู่แล้วเนี่ยมันก็ไปไล่กัดนะเอาจริงๆ ตอนหลังมีแบบช็อตด้วยนะ australis มีแบบช็อตด้วยแสดงว่าเลือดเริ่มชิด <laughs> เลือดชิดไม่งั้นไม่เกิดช็อตนะครับแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้มานะ เห็นราคาก็แพงอยู่ ราคาสูงอยู่นะครับแบบ short body นะฮะ ก็เลี้ยงมันก็สีมันก็สวยอ่ะนะ เพียงแต่ว่ามันช่วงนี้มันไม่พักล็อตนี้มันไม่ค่อยโตอ่ะ เหมือนล็อตที่เพื่อนเพาะมาให้มันก็คือล็อตก่อนหน้าปีก่อนก่อนนั่นแหละนะ ปีนี้ไอปีที่แล้วแล้วก็ปีก่อนนู่นน่ะ แล้วเพื่อนมันเอาไปเพาะมาให้มันก็บอกมันก็เอามาให้มันก็บอกว่ามันไม่โตเราเอามาเลี้ยงลงตู้72มันก็ไม่โตอ่ะ แต่เมื่อก่อนตอนวัยรุ่นน่ะมันก็โตนะมันก็ไม่ได้ช้าเชื้ออะไรนะ มันก็ไม่ได้ช้าอะไรขนาดนี้นะครับ ก็สวยนะครับ คือถ้าใคร หาปลาสีม่วงๆมันก็ออกอมม่วงๆนิดๆนั่นแหละนะ แต่ถามว่ามันจะจัดเท่าพวกอันเล่นจัดเท่าพวกไอ้นี่ไหมก็ไม่นะมันก็ได้ประมาณนี้แหละนะครับ แต่ก็หางมันก็แดงสีมันก็ตัดกันดีอะนะ คือถ้าจะเล่นแบบนั้นก็ต้องเล่นแบบไอ้พวก ถ้าสีฟ้าๆออกโซนนี้ใช่ไหมมันก็ต้องไม่ตัวนี้ก็ต้องพวก อันเล่นแล้วก็ไอ้นั่นอะอะไรนะ อะไรวะนึกไม่ออก แต่ถามว่าราคามันก็ผิดกันเยอะนะเพราะไอ้นี่มันตัวถูก <laughs> มันตัวถูกไงถ้าพวกนั้นอาจจะเล่นได้แค่ตัว2ตัวอะไรเงี้ยไม่เกิน แบบ ไม่น่าซื้อเกิน5คู่อ่ะไม่น่าซื้อเกิน3คู่อ่ะ นะแต่อันเนี้ยคือมันลง10-20ตัวสบายๆแบบสบายๆกระเป๋าอ่ะ คือเอาไว้เป็นปลาฝูงแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปลาแบบ เหมือนอะไรอ่ะ เหมือนเวลาเราเล่นกันดั้มอ่ะผลิตจิมมา มันจะมาผลิตกันดั้มทุกตัวไม่ได้ไหมแล้วก็เราก็เอาไอ้พวกนั้นตัวเดียวกันดั้มมันตัวเดียวไหมแล้วไอ้ที่เหลือหุ่นลูกน้องเราก็เป็นจิมไงไอ้นี่ก็เป็นลูกน้องไอ้อันเล่นไปอีกที <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะ เพราะราคามันผิดกันอยู่นะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวถูก แต่ปีนี้ไม่เห็นเลยนะ เป็นพากินสันมาแทนยังไม่ได้ซื้อพากินสันเลยเดี๋ยวต้องไปซื้อพากินสันบ้างนะ แต่พากินสันคงไม่เอามาลงตู้นี้ เพราะพากินสัน มันก็เป็นกลุ่มหางแบบสแปนดิด้าเหมือนกันนะแล้วตัวมันก็ใหญ่ ใหญ่อยู่แล้วพากินสันมารอบนี้ มีตัวผู้ ไอ้เพื่อนเคยสั่งมาทั้งฝูง มันให้มาแต่ตัวเมีย คิดดูปวดหัวเลย แต่รอบเนี้ยหลายๆร้านเนี่ยเห็นแล้วมีตัวผู้ คือมันมาไซส์ที่เขาขายกันตอนเนี้ยมันมีส้มขึ้นเป็นกะข้างล่างเนี่ยตัวผู้แน่นอนถ้าตัวเมียเนี่ยคือสีจืดสนิทนะครับ จริงๆกับพากินสันนะตัวเมียแม่งโคตรน่าเกลียดเลยขอบอก เอาจริงๆนะ แม่งน่าเกลียดสุดแล้วในบรรดาเรนโบว์ทั้งหมดที่เคยเลี้ยงมาเนี่ย แบบ ตัวเมียไตฟาสก็ยังมีสีนิดนึง เรนโบว์สองสีก็ยังมีสีนิดนึง เรนโบว์แดงก็ยังแบบ เรื่อยๆหรอวะนะก็ไม่ได้ดูน่าเกลียดอะไรแต่ตัวเมียพากินสันนี่ขอบอกเลยนะ หาความสวยไม่เจอจริงๆแบบ จืดสนิทเลยอะ จืดแบบไม่รู้จะจืดยังไงอะนะ แบบเหมือนปลาใสๆอะแล้วตอนนั้นเพื่อนเขาสั่งมาแบบเราก็บอก เสร็จปุ๊บมันมีแต่ตัวเมียเขาบอกไม่ต้องเอาไปหรอก ก็ <laughs> เอาไปก็เท่านั้น บอก ดูแล้วสงสารเหมือนกันนะครับ เอาจริงๆนะเวลาสั่งปลาเนี่ย มันมีปัจจัยอะไรที่มันคุมไม่ได้เยอะนะอย่าไปคิดแต่ว่าเฮ้ย เรามีเงิน กูมีเงินกูจะเอาอะไรก็ได้ในโลกนี้ มันไม่มีทางครับเพราะมันไม่มีของให้คุณ หรือมันมีของอ่ะมันบอกมันก็มีแค่เนี้ยแล้วมันก็ส่งมาให้แค่เนี้ยแล้วมันจะเอาอะไรกับมันนะ <laughs> จะทำอะไรอ่ะ ก็ได้แค่นี้นะคือถึงบอกไงว่า อย่าคิดแต่ว่าเฮ้ยเราควบคุมปัจจัยทุกอย่างในโลกได้มันไม่มีทางมันมีทุกอย่างมันมีอะไรที่มันเหนือการควบคุม มีอะไรเซอร์ไพรส์เราเสมอ นะครับ ถึงบอกไงเจอคู่ค้าที่ซื่อสัตย์เจอคู่ค้าที่แบบจริงใจเจอคน ที่นับเป็นเพื่อนได้เนี่ยโอ้โหโคตรโชคดีในชีวิตนะเอาบอกตรงๆเลยนะ ขอคือ ไม่คบเป็นเพื่อนกันก็ได้แต่ขอให้ว่าเฮ้ยซื่อสัตย์แบบเห็นใจอะไรกันเนี่ยไม่ใช่แบบโห เอาปลามาให้อะไรอย่างเงี้ยเอา เหมือนกับ พูดว่าไงอ่ะ คือเอาให้ตัวเองแบบ พ้นไปอ่ะนะ แบบเอาตัวเมียให้เขาไปเลยจบ แล้วตัวผู้เอาไปขายคนอื่นราคาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็มี มันก็ไม่ได้ว่าทั้งไทยทั้งเทศอ่ะมันก็มีหมดแหละนะ ก็ มันก็ได้เงินเราครั้งเดียวแหละนะประมาณนั้นแหละนะครับ ส่วนเรื่องการเพาะพันธุ์นะครับก็ เหมือนเรนโบว์ทั่วๆไปนะหามอสหา จะเอา เชือกฟางมาฝานแล้วก็ไปวางผูกก้นตู้หรือเอามอสหรือเอาเฟิร์นรากดำหรือเอาอะไรก็ได้ไปวางไว้เดี๋ยวเขาก็ไข่เองแหละ แล้วก็เอาไอ้พวกไม้น้ำหรือว่าไอ้วัสดุที่เขาติดไข่ไปฟักตู้อื่น เดี๋ยวลูกมันก็ออกมาแล้วนะ ก็ประมาณนี้แหละมันไม่ได้ยากอะไรนะคือจริงๆเรนโบว์เนี่ย ผมว่าเป็นปลาที่เลี้ยงง่ายนะ เลี้ยงในตู้ไม้น้ำก็สวยแต่ติดอยู่อย่างเดียวคือมันกินกุ้งนะครับก็ ถ้าไม่ได้ลงกุ้งลงแต่ยามาโตะไม่ลงพวกกุ้งสีเลยนะลงแค่ยามาโตะเนี่ยโอเคไหวอยู่นะครับ ไหวอยู่เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเขาก็เลี้ยงกันเยอะนะ ตัว ตัว ADA เองก็เอามาเป็นปลาไว้โชว์ในตู้ใหญ่ๆอยู่นะครับเพราะมันสวย แล้วก็ราคามันย่อมเยาดี จะไปใส่แบบเบเฮอรี่หรืออันเลนี่อะไรอย่างเงี้ย ทั้งฝูงตู้ใหญ่ๆมันก็จนนะ <laughs> หรือว่ามิเลเนียมตัวใหม่อ่ะมิเลเนียม albino โคตรแดงโคตรสวยเลยแต่ตัว แค่ตัวนะ100 เหรียญอ่ะ100 เหรียญ US อ่ะนะ <laughs> ถ้าลง10ตัวนี่ <laughs> ก็หนักอยู่นะ หนักอยู่นะครับ จะใส่บอสเซมานี่ก็เบื่อ เพราะ <laughs> ใครๆก็มีอ่ะ นะ มันก็บางทีมันเห็นก็เบื่อนะจริงๆมันก็เป็นปลาสวยนะไม่งั้นก็ต้องไปใส่พวกคาริอะไรพวกนั้นแหละนะฮะ คารินี่ก็สวยเหมือนกันแล้วก็เป็นกลุ่มเล็กด้วยนะ แต่ไอรุ่นนี้มันเล็กโดย ไอ้นี่มันน่าจะเลือดชิดนั่นแหละนะมันเลยไม่ค่อยโตมาก ไม่งั้นนี่โอ้โห ตัวเกือบฝ่ามือได้ ก่อนหน้านี้เหมือนจะมีเขาให้มาตัวหนึ่งนะเป็นปลาใหญ่แล้วแหละนะ เกือบฝ่ามือ นะครับแต่มันไม่ค่อยแข็งแรงนะมันแปลกๆนะ ก็ถือว่าเป็นปลาที่เลี้ยงง่ายนะครับแล้วก็เป็นปลาที่สวยอีกชนิดหนึ่งนะครับ ถ้าตู้ไม้น้ำตู้ใหญ่ๆนะครับตู้ 3-6 นิ้วขึ้นไปเนี่ยต้องการปลาว่ายๆต้องการปลาที่ alert คือไม่ได้ว่า alert แบบว่ายป่วนนะ alert แบบว่าเวลาเราเดินมาให้อาหารเนี่ย เขาว่ายมากินเรายังดุเดือดกินแบบ มีปฏิสัมพันธ์กับเราอะนะ ขอแนะนำเลยนะครับเรนโบว์ออสเตรเลียเนี่ย work นะฮะ แต่ ปีนี้ไม่รู้ว่ามาขายยังนะยังไม่เห็นนะ เห็นพากินสันแทนนะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับมันก็เดี๋ยวก็คงเข้ามาแหละนะ มันก็วนๆกันไปอะนะ ประมาณนี้แหละนะครับแต่เพียงแต่ว่ามันไม่มีวาไรตี้อื่นๆของลุ่มน้ำอื่นมาเลยเนี่ยมันจะมีแต่ไอตัวรุ่นนี้อย่างเดียวนะ ก็น่าเสียดายนิดนึงนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไงปลาเรนโบว์ไม่ค่อยนิยมในไทยแล้ว เมื่อก่อนร้านออฟฟิศเนี่ยจะมีตู้ขายเรนโบว์เลยมีเฮอร์เบิร์ตเอ็กเซโรดี้ว่ายหน้าตู้ตลอดเลยมีไตฟาสมีอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีของนะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ขอฝากปลาชนิดนี้เอาไว้ด้วยแล้วกันนะขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงปลานะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ